ได้ดั่งใจเทย่ามิก้า จัดงานเบบี้ชาวเวอร์เฉลยเพศลูกแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่อย่างเทย่าโรเจอร์กับสามีมิก้าชูนวลศรีนักฟุตบอลครึ่งไทยเวลส์ หลังออกมาประกาศข่าวดีว่าฝ่ายหญิงกำลังตั้งครรภ์ได้ สาม เดือนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดในอินสตาแกรมว่าที่คุณแม่ได้โพสต์ภาพและคลิปบรรยากาศปาร์ตี้งานเบบี้ชาวเวอร์เพื่อต้อนรับและเฉลยเพศลูกคนล่าสุด ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ create สุดๆ เพราะเฉลยเพศลูกผ่านเนื้อเค้ก ซึ่งผลที่ออกมานั้นคือเนื้อเค้กสีชมพู นั่นก็หมายความว่าลูกคนแรกนั้นเป็นเพศหญิง งานนี้ได้รับคำอวยพรมากๆ จากทั้งครอบครัวและแฟนคลับเลยล่ะค่ะ